สวัสดีครับท่านผู้ชมที่ติดตามชมช่อง Director Silapachai วันนี้รายการศิลปชัยเดลี่ เรามีเรื่องราวดีๆมาเล่าสู่กันฟัง วันนี้ผมขอนำเอาบทความกรองสถานการณ์จากหนังสือพิมพ์ไทยโพสต์มานำเสนอครับ พ่อบงการ ลูกตามสั่ง พ่อบงการลูกตามสั่งผ่านรัฐบาลพ่อเลี้ยงแพทองธารชินวัตรคงไม่เกินเลยความเป็นจริง เพราะเมื่อทักษิณชินวัตรอดีตนายก มีคำบัญชาผ่านเวทีต่างๆรัฐบาลชุดนี้ก็ต้องสนองนโยบายทันที โดยไม่สนใจว่า รัฐบาลจะขาดความน่าเชื่อถือและยำเกรงต่อกฎหมาย มิให้คนนอกเข้ามาครอบงำแต่อย่างใด เริ่มตั้งแต่เปิดตัวของพ่อนายกสู้อิสรภาพหลังพ้นโทษไม่ได้ติดคุกแม้แต่วันเดียว ในงาน Dinner Talk จัดโดยสื่อดังเมื่อวันที่ 22 สิงหาคมที่ผ่านมา โดยการแสดงวิสัยทัศน์ในเรื่องพื้นที่อ้างสิทธิ์ในไหล่ทวีปทับซ้อนกันของไทยกัมพูชา นำเอาทรัพยากรปิโตรเลียมที่มีอยู่ขึ้นมาใช้โดยแบ่งปันผลประโยชน์ระหว่างกันฝั่งละ 50% ปรับโครงสร้างหนี้ปกป้องผลประโยชน์ SME สร้างรายได้จากภาษีเศรษฐกิจใต้ดินดิจิตอลวอลเล็ตเพิ่มภาษีเงินได้ติดลบปรับโครงสร้างเศรษฐกิจ สอดคล้องกับนโยบายของรัฐบาลที่นายกแพทองธารแถลงต่อรัฐสภา ระหว่างวันที่ 12-13 กันยายนที่ผ่านมา ไม่เพียงเท่านั้นลิ่วล้อในครม.เพื่อไทยก็สนองนโยบายเต็มเหนียว อย่างเช่นการปราศัยเลือกตั้งนายกอบจ.อุดรธานีเมื่อไม่นานมานี้ ทักษิณก็พูดเรื่องแจกเงินผู้สูงอายุ 60 ปีคนละ 10,000 บาท จุลพันธ์อมรวิวัฒน์รัฐมนตรีช่วยคลังจากพรรคเพื่อไทยก็เด้งรับทันที โดยระบุจะจ่ายเงินในช่วง 29 มกราคม 68 สอดรับกับช่วงการเลือกตั้งอบจ.และสจ.ทั่วประเทศในวันที่ 1 กุมภาพันธ์ 68 ท่ามกลางข้อสังเกตซื้อเสียงล่วงหน้าในการเลือกตั้งท้องถิ่นใช่หรือไม่ เพื่อหวังสร้างความร่ำรวยและอำนาจทางการเมืองให้แก่ตัวเองครอบครัวและพวกพ้อง ถือเป็นบทเรียนที่เจ็บปวดที่ชาวบ้านไม่ควรเป็นเหยื่อและตกเป็นทาสในระบอบทักษิณซ้ำแล้วซ้ำเล่า เท่านั้นยังไม่พอยังมีประเด็นถอนขนห่านหรือขึ้นภาษีมูลค่าเพิ่ม 15% ของพิชัยชุณหวชิระรัฐมนตรีคลัง ที่ถูกคนด่าทั้งบ้านทั้งเมืองเชื่อกันว่าเป็นแนวความคิดมาจากนายใหญ่เช่นกัน จนถูกมองว่าต้องการหาเงินมาเพิ่มหลังถังแตกเพราะดิจิตอลวอลเล็ต10,000 บาท รวมถึงเรื่องปราบปรามผู้มีอิทธิพลและเตรียมส่งคนไปทลายแก๊งคอลเซ็นเตอร์ในประเทศเพื่อนบ้านพม่ากัมพูชา แพทองธารนายกและในฐานะกำกับสำนักงานตำรวจแห่งชาติก็เด้งรับตามดำริทันที โดยพลตำรวจเอกธัชชัยปิตะนีละบุตร จเรตำรวจแห่งชาติในฐานะผู้อำนวยการศูนย์ปราบปรามอาชญากรรมทางเทคโนโลยีสารสนเทศ เปิดเผยภายหลังหารือกับนายกรัฐมนตรีเมื่อวันที่ 25 ธันวาคมที่ผ่านมา ถึงการปราบปรามอาชญากรรมทางเทคโนโลยีและแก๊งคอลเซ็นเตอร์ว่า นายกรัฐมนตรีได้กำชับเรื่องการแก้ไขปัญหาแก๊งคอลเซ็นเตอร์ การแสดงออกของทักษิณเหล่านี้จึงสรุปได้ว่า คือแนวทางการทำงานของรัฐบาลใช่หรือไม่ ขณะเดียวกัน หากใครไม่สนองงานก็ถูกพ่อนายกกลางใส่ เช่นงานสัมมนาพรรคเพื่อไทยเมื่อวันที่ 13 ธันวาคมที่ผ่านมา หลังทราบว่ามีแกนนำพรรคร่วมรัฐบาลไม่เข้าร่วมประชุมครม.ในการออกพรก.เกี่ยวกับการเก็บภาษี เกรงว่าจะผิดรัฐธรรมนูญเพราะไม่ใช่เรื่องเร่งด่วน ก็ถูกซัดกลางแจ้งว่าไม่ใช่เลือดสุพรรณบ้างเป็นอีแอบบ้างพร้อมไล่ออกจากครม.เนื่องจากไม่พอใจรัฐมนตรีของพรรคร่วมรัฐบาลไม่ยืนหยัดเคียงข้างลูกสาว และสนองนโยบายพรรคเพื่อไทย หรืออีกกระแสยังมองว่าเดือดร้อนแทนนายทุนผูกขาด และต้องการเข้าฮุบเก้าอี้หลังมีกระแสข่าวว่าขัดใจกับนายทุนใหญ่ที่ใกล้ชิดกับพรรคเพื่อไทยใช่หรือไม่ แต่สุดท้ายเชื่อว่า ทักษิณได้แค่ขู่ฟอดๆเท่านั้นเพราะข้อเท็จจริงจำนวนสสของพรรคเพื่อไทยมีเพียง140เสียงไม่ถึง250เสียงอย่างเช่นในอดีตแล้ว ขณะที่พรรคร่วมรัฐบาลอย่างเช่นพรรคภูมิใจไทยและพรรครวมไทยสร้างชาติก็มีลมใต้ปีกหนุนหลังทั้งสิ้น จึงไม่กล้าแตกหัก รวมถึงยังมีกับระเบิดผ่านคดีในศาลคำร้องในมือองค์กรอิสระรอบตัว พ่อนายกและนายก เช่นเดียวกับฝ่ายตรงข้ามอย่างพรรคก้าวไกลในการช่วยหาเสียงเลือกตั้งนายกอบจ.เชียงใหม่ นายใหญ่ก็ฟาดไม่เลี้ยงว่าเป็นพรรคพูดเก่งและทำอะไรไม่ได้ หวังทวงคืนพื้นที่ฐานเสียงและมวลชน ภายใต้ระบอบทักษิณให้ฟื้นคืนชีพกลับมาเป็นเกราะป้องกันตัวเองและอำนาจต่อรองทางการเมือง รวมทั้งยังส่งสัญญาณให้ผู้มีอำนาจในบ้านเมืองเห็นว่าได้ดำเนินการตามดีลที่ขันอาสานำทัพจัดการกับด้อมส้มให้สำเร็จแลกกับตัวเองได้กลับประเทศ รวมถึงโครงการพาน้องกลับบ้าน ที่ประกาศว่าจะกลับมาเล่นสงกรานต์ในปี 68 นี้ใช่หรือไม่ จึงไม่น่าแปลกใจว่ารัฐบาลชุดนี้ถูกตั้งฉายาจากสื่อมวลชนประจำทำเนียบรัฐบาลว่ารัฐบาลพ่อเลี้ยงที่เปรียบเสมือนพ่อบงการลูกตามสั่งใช่หรือไม่ Silapachai เดลี่ เรามีเรื่องราวดีๆมาเล่าสู่กันฟังทุกวัน สวัสดีครับ สำหรับผู้ที่ชื่นชอบขนมไทยและขนมอบ ซึ่งเป็นงานโฮมเมด เน้นวัตถุดิบที่มีคุณภาพและเน้นความสะอาดทุกขั้นตอนในการผลิต รับประกันความอร่อยที่ไม่ทำลายสุขภาพ อร่อยทุกคำเพราะทำจากใจ สนใจติดต่อสอบถามและสั่งซื้อได้ที่ เคออมสตูดิโอ โทร 0918534455 ส่งทั่วประเทศ